สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา ทำความรู้จักกับไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อไม่นานมามานี้เองนะครับ น่าจะได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้บ้างแล้วนะครับ ได้เอาไปออกงานบ้างแล้วเนาะ มันเป็นไฟ แอล อี ดี ของยี่ห้อ Ulanzi นะครับ นี่ได้เลยนะฮะ มันจะเป็นพลาสติกแล้วก็ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับ ในบางครั้งนะครับที่ผมใช้งานเนี่ยเอามาเป็นไฟไฟแบบสองหน้าเราเลยก็มีนะครับนี้นะครับมันสามารถที่จะปรับไปที่โหมดของ ไฟ อ่าไฟเหลืองแบบนี้ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟสีขาวเห็นนะอันนี้มันจะแสบตาไปหน่อยเนาะมันสว่างไปหน่อยอ่ะคือไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะมีมันจะมีทั้งที่เป็น แอล อี ดี ที่เปลี่ยนสีได้กับ แอล อี ดี ที่เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปซื้อตัว แอล อี ดี เฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับตัวเนี้ยมันจะเรียกว่าเป็น แอล อี ดี RGB นะครับอ่ามันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับนี่สิ่งที่เป็นความแตกต่างเนาะเวลาที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อนะครับของในกล่องเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับอุปกรณ์อย่างแรกก็คือเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้ตัวนี้ไฟของเรานะครับมันจะมีรูอยู่ข้างล่าง มีน็อตอย่างนี้นะฮะ พอเราใส่ตัวเนี้ยปุ๊บนะใส่ลงไปนะครับเราก็เอามาติดกับตรงนี้นะฮะอันที่สองก็คือสายชาร์จนะครับหัวชาร์จเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้นะเขาแถมแค่สายมาให้นะครับอีกอันนึงที่แถมมาก็คือตัวฟองน้ำไม่ใช่ฟองน้ำสิเป็นยางนะครับยางนิ่มๆนะครับทำให้แสงที่มาจากตัวไฟเนี่ยมันนุ่มลงนะครับสายชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปได้นะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับตัวเก่าๆเนี่ยมันจะชาร์จไปใช้ไปไม่ค่อยได้นะครับแต่ตัวเนี้ยชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับที่มันเป็นแถบอันเนี้ย ตอนแรกที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยผมมีความแบบมีความคิดอยู่นิดนึงว่าเฮ้ยมันน่าจะสามารถที่จะทัชแล้วก็คือมันจะเปลี่ยนตามตามนิ้วเราอะความคิดของผมเป็นอย่างนั้นนะครับแต่พอซื้อมาเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับดูกราฟนะแต่มันก็มันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าเวลาที่แบบว่าเราใช้ไฟ อาร์ จี บี อ่ะ อาร์ จี บี ก็คือไฟสีนะฮะปึ๊บนะไฟสีเนี่ยตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ย อืมตรงเนี้ยมันจะมีเลขบอกนะครับมันจะมีเลขบอกตัว H เนี่ยฮะจะเป็นเลขบอกนะครับพอเราดันอ่ามันจะมีด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตรงนี้เนี่ยคือปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมด ถัดลงมานะครับก็จะเป็นคันโยกนะครับโยกขึ้นโยกลงนะครับตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นความสว่างนะครับความสว่างของเขาปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมผมเลื่อนความสว่างให้ดูก่อนแล้วกัน ความสว่างเนี่ยขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอตัวคันโยกเนี่ยคันโยกเนี่ยสำคัญเพราะว่าคันโยกเนี่ยมันสามารถที่จะ เอ่อเลื่อนตัว H นี้ได้นะครับปื๊ดเห็นไหม สังเกตดูสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับอ่าตอนนี้อยู่ที่สามร้อยสาม สามร้อยสามเนี่ยมันก็อยู่แถบแถบแถวแถวนี้นะฮะมันก็จะออกสีออกม่วงๆนิดนึง พอเริ่มขึ้นไปอีกนะครับปึ๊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 บอ่ะตอนนี้ประมาณอยู่เลขที่แปดละตัว H เนี่ยเป็นแปดนะครับแปดมันก็จะอยู่แถวแถวโซนนี้นะครับ สีไฟก็จะออกประมาณนี้นะฮะนอกจากตัวไฟ แอล อี ดี นะครับที่มันเป็นสีสีแบบนี้เนี่ย พอเรากดตรงนี้นะฮะตรงปุ่มเปิดปิดเลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนโหมดปุ๊บ อ่ามันจะเปลี่ยนโหมดนะฮะ จะเปลี่ยนโหมดตอนนี้เป็นโหมดเอ่อ เอช เอส ไอ นะครับ เอช เอส ไอ เนี่ยมันคือโหมดในการควบคุมไอ้ไฟ อาร์ จี บี เมื่อกี้แหละนะครับ คือตอนนี้ผมตั้งให้มันเป็นร้อยนะครับถ้าผมตั้งให้มันเป็นศูนย์อ่ะลองดูนะ ศูนย์หรือหนึ่งอ่ะศูนย์ถ้าเป็นศูนย์เนี่ย ไฟมันจะออกเป็นสีนี้นะครับคือมันคล้ายๆกับว่ามันตั้งค่าเอ่อควบคุมไฟ อาร์ จี บี อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นความน่าจะเป็นความเข้มของมันนะผมชอบตั้งให้มันเป็นร้อยเพราะว่ามันจะได้เหมือนกับแถบข้างล่างนะครับโหมดนี้เนี่ยจะมีอยู่เยอะมากเลยนะพอเรากดโหมดตรงนี้นะครับแล้วก็มาเป็นคำว่า scene เนี่ยตรงนี้นะฮะพอมาเป็นคำว่า scene ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไอตัวนี้นะฮะ ตัวคันโยกเนี่ยเลือกว่าจะเอา scene ไหนเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมอยู่ที่ scene scene party นะครับ scene แปด นี่ประมาณนี้อันนี้ก็คือมีประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าแบบเลยนะเออยี่สิบแบบนะครับมียี่สิบ scene นะครับให้เราเลือกมีหลากหลายมากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไอตัวข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นตัวความสว่างเหมือนเดิมเลยเหมือนเหมือนทุกฟังก์ชันนะครับก็คือ ความสว่างของไฟกดโหมดอีกทีนึงนะครับมันจะมีฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับไฟ เอ่อ warm ไฟขาวโดยเฉพาะนะครับอันนี้เนี่ย ตัวคันโยกนี้นะครับเราก็สามารถโยกได้เหมือนเดิมนะ อ่ะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ เก้าพัน เค นะครับเห็นไหม เก้าพัน เค ถ้าเกิดผมโยกไปข้างล่างอ่า พอลดลงมาปุ๊บนะครับ ประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อยสิบ เค เนี่ยมันก็จะเริ่มออกสี warm ๆละนะฮะ พอลงไปนะครับลงไปต่ำสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เนี่ยมันจะเป็นสี warm เลยนะครับออกสี warm warm นะ อันนี้ก็คือไฟ อาร์ จี บี อ่า ก็วนกลับมาเป็น อาร์ จี บี นะครับก็มีอยู่สามปุ่มตรงนี้ก็เป็นรูชาร์จนั่นเองนะรูชาร์จ Type C ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะฮะใช้เวลาชาร์จแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็เต็ม เพราะว่ามันเป็นรูชาร์จแบบ Type C ซึ่ง Type C เนี่ยสามารถชาร์จไปใช้ไปได้นะครับไม่ต้องกลัวแบตมันจะหมด สำหรับประสบการณ์การใช้งานนะครับก็ผมมีความรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างใช้งานสะดวกนะครับฟังก์ชันเนี่ยใช้ง่ายก็คือไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับไอไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้แล้วก็อันเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่าย ผมได้ลองเปิดแบบเปิดสุดเลยนะครับแล้วก็ใช้งานสองชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขีดด้วยกัน คือตอนที่ผมเปิดสุดเนี่ยผมเปิดไปสองชั่วโมงนะครับ มันลดไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ ลดไปแค่สองขีดเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าใช้งานยาวๆเลยครับ คือไม่ได้มีไม่ไม่มีปัญหาเลยสำหรับการใช้งานแบบยาวๆ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะแบตหมดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยได้นะครับไอ้ตัวนี้นะ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ ราคาหกร้อยประมาณห้าร้อยสี่สิบจนถึงประมาณหกร้อยหกสิบนะครับ อ่ามีอยู่สองตัวใช่ไหมครับอ่าคุณดิกเกอร์นะครับ มีอยู่สองตัวสะดวกดีนะครับเอ่ออีกลักษณะหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเหมือน Live ที่แล้วเนาะ Live ที่แล้วเนี่ยผมเอาตั้งไว้ข้างหลังเลยนะครับ คือผมอ่ะส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้มีการจัดฉากแบบนี้นะครับ ผมจะ ผมจะเป็นสไตล์ที่ข้างหลังเนี่ยมันจะโล่งๆนะครับ แต่วันนี้ก็คือเอ่อไหนๆก็ซื้อชั้นมาใหม่นะก็เลยเอามาอยู่ในฉาก เดี๋ยวนะ มันไม่โฟกัสหน้าผมเนาะเดี๋ยวเอาของออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาแกะกล่องเนาะเดี๋ยวมาเห็นหน้าผมชัดๆกัน เอ่อจากประสบการณ์การเอาวางข้างหลังเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ่อไฟมันยังไม่ได้สว่างมากนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเอาไปไว้วางข้างหลังอ่ะ อย่างเช่นแบบว่าทำให้มันเป็นไฟวงกลมอ่ะ คล้ายๆกับคลิปของเอ่อคุณกิฟลีนะฮะ อันนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับ เพราะไฟมันไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ ตอนที่เราเปิดอ่ะมันก็ดูสว่างดี แต่พอมันอยู่ในกล้องอ่ะมันอาจจะ drop แสงลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าจะใช้เนี่ยผมแนะนำว่าใช้สองตัวเปิดสองข้างนะครับ ข้างหนึ่งสีแดงข้างหนึ่งสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ แต่ว่าถ้าดวงเดียวอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้มันเป็นวงกลมใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ มันเอาไม่อยู่ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ผมมีลิงก์ที่เอ่อที่ร้านที่ผมสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างนะครับ มันเป็นร้านใน Lazada นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ เข้าไปดูที่ร้านได้เลยนะ